การเดินตามความฝันเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะเส้นทางสายศิลปิน มันไม่ง่ายเลยเนอะ ยิ่งถ้าคนใกล้ตัวเรา คนที่เรารักที่สุด ดันไม่เข้าใจอีก วันนี้เราเลยจะมาลองถอดบทเรียนกันครับ จากคำแนะนำของศิลปินหมอลำดาวรุ่งคนหนึ่ง ที่จะบอกวิธีเปลี่ยนอุปสรรคที่ว่าเนี่ย ให้กลายเป็นพลังผลักดันเราไปข้างหน้า เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ คือเรามีความฝันที่อยากจะทำให้สำเร็จแทบตาย แต่คนรอบข้างกลับไม่เข้าใจเลย มันเป็นความรู้สึกที่ อือหือ อึดอัดใจมากๆเลยเนาะ แล้วคำถามคือ เราจะข้ามกำแพงที่มองไม่เห็นอันนี้ไปได้ยังไง เอาล่ะ เรื่องราวที่เราจะคุยกันวันนี้น่าจะมีคำตอบให้ครับ เอาละครับ เรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เนี่ยมีศูนย์กลางอยู่ที่ศิลปินหมอลำรุ่นใหม่คนหนึ่งที่ต้องบอกว่าน่าจับตามองมากๆเลย เขาคือดอลล่าร์ธนดลครับ แค่คำแนะนำตัวสั้นๆนี้เราก็พอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าดอลล่าร์ธนดลเนี่ยคือศิลปินที่กำลังมาแรงมากๆ เป็นที่ยอมรับอยู่ในช่วงขาขึ้นเลยแหละ แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยเส้นทางของเขาเริ่มต้นมาจากตรงไหนกันแน่ โอเค ก่อนที่เขาจะดังเปรี้ยงปร้างแบบทุกวันนี้เนี่ยนะ จุดเริ่มต้นของคุณดอลล่าร์เนี่ยต้องบอกว่ามันเรียบง่ายมากเลยครับ แต่ในความเรียบง่ายนั้นน่ะมันเต็มไปด้วยความพยายามแบบสุดๆเลย จุดเริ่มต้นของเขาก็คือ Academy ครับ ฟังดูเป็นคำสั้นๆ ง่ายๆ เนาะ แต่คำคำนี้คำเดียวเนี่ยบอกอะไรเราได้เยอะมากเลยนะ มันแสดงให้เห็นเลยว่าเขาไม่ได้แค่ฝันอยากจะเป็นเฉยๆ แต่เขาเลือกที่จะลงมือทำ เลือกที่จะฝึกฝนอย่างจริงจัง เป็นเรื่องเป็นราว ตั้งแต่ก้าวแรกเลย แต่ถึงจะตั้งใจมุ่งมั่นขนาดนั้นนะครับ เขาก็ยอมรับแบบตรงๆเลยว่า ก็ยังไม่เต็มร้อย โห นี่คือความจริงใจมากๆเลยนะ แล้วมันก็เป็นความรู้สึกที่ผมว่าศิลปินหลายคน หรือจริงๆ ไม่ต้องศิลปินหรอก พวกเราหลายๆ คนก็อาจจะเคยรู้สึกแบบนี้เหมือนกันไอ้ความรู้สึกที่ว่าเรายังดีไม่พอ และจากเรื่องราวส่วนตัวของเขาเนี่ยแหละครับ มันนำไปสู่จุดที่น่าสนใจมากๆของบทสนทนานี้ คือมันกำลังจะเปลี่ยนจากประสบการณ์ตรง กลายมาเป็นคำแนะนำที่เราเอาไปใช้ได้จริง นี่แหละครับคำถามสำคัญมาแล้วสำหรับคนที่อยากเป็นนักร้องหรือศิลปิน ควรทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จ โอ้โหคำถามนี้ผมว่ามันเป็นเหมือนหัวใจหลักเลยนะสำหรับใครก็ตามที่กำลังไล่ตามความฝันอยู่ แล้วคำตอบของเขาเนี่ยนะ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆครับ เอาล่ะครับคำตอบของเขาเนี่ยนะ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเทคนิคการร้องเพลง หรือว่าการแสดงอะไรแบบนั้นเลยนะ แต่มันไปอยู่ที่การรับมือกับด่านแรก อุปสรรคด่านแรกที่สำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือการพิสูจน์ตัวเองครับ แล้วอุปสรรคที่ว่านั้นก็คือการได้รับการยอมรับจากครอบครัวครับสำหรับหลาย ๆ คนนะ นี่อาจจะเป็นกำแพงที่สูงที่สุดเลยก็ได้ เพราะว่าคนที่เรารักที่สุด คนที่เราอยากให้เขาภูมิใจที่สุด กลับอาจจะไม่เข้าใจเส้นทางที่เรากำลังจะเดินเลย แล้วทีนี้จะทำยังไงล่ะ และนี่คือคำตอบ คือหัวใจของคำแนะนำทั้งหมดเลยครับ เขาบอกว่าเราต้องพิสูจน์ตัวเองให้ครอบครัวยอมรับให้ได้ ซึ่งการพิสูจน์ตัวเองในที่เนี้ยนะ มันไม่ใช่การไปเถียง ไม่ใช่การไปอธิบายด้วยคำพูด แต่คือการลงมือทำครับทำให้เขาเห็นผลลัพธ์จะๆไปเลยจนทุกคนต้องยอมรับในที่สุด แล้วไอ้คำว่าพิสูจน์ตัวเองเนี่ย มันทำยังไงล่ะ เราลองสรุปออกมาเป็น สาม ขั้นตอนง่ายๆแบบนี้นะคะหนึ่งเลยคือเข้าใจความแตกต่าง คือต้องยอมรับก่อนเลยว่า ที่ครอบครัวเขาไม่เห็นด้วยเนี่ย มันมาจากความรักความเป็นห่วงนะ ไม่ใช่ความเกลียดชัง สอง ทุ่มเทและมุ่งมั่นครับ คือต้องทำให้เขาเห็นว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ไม่ใช่งานอดิเรกทำไปวันๆ แต่มันคือความตั้งใจจริงของเรา ผ่านการซ้อมการฝึกฝนอย่างหนัก และสุดท้าย สาม สร้างผลลัพธ์ที่จับต้องได้ครับทำให้ความฝันของเราเนี่ยมันกลายเป็นอะไรที่มองเห็นได้จริง ๆ อาจจะเป็นรายได้เล็กๆ น้อยๆในช่วงแรก หรือการได้รับการยอมรับจากคนข้างนอก อะไรก็ได้ที่ทำให้เขาเห็นว่า เฮ้ย มันไปต่อได้จริง ๆ เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เรามาสรุปกันหน่อยดีกว่าว่า ไอ้พลังของการพิสูจน์ตัวเองที่คุณดอลล่าร์พูดถึงเนี่ย มันให้ข้อคิดอะไรกับเราได้บ้าง ไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไร หรือกำลังเดินอยู่บนเส้นทางไหนก็ตาม บทเรียนสำคัญที่สุดที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ก็คือ หนทางที่จะทำให้คนอื่นยอมรับในตัวเราเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่การพูดให้เขาเชื่อในความฝันของเรานะครับ แต่คือการลงมือทำให้เขาเห็นไปเลยว่า ความฝันนั้นมันเป็นจริงขึ้นมาได้ยังไง เพราะสุดท้ายแล้ว การกระทำและความทุ่มเทของเราเนี่ยแหละครับ ที่มันจะส่งเสียงได้ดังกว่าคำพูดเป็นร้อยเป็นพันเท่า สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้กลับไปคิดกันดูนะครับ ว่าบนเส้นทางของแต่ละคน อะไรคือบทพิสูจน์ที่สำคัญที่สุด ที่เราจะต้องสร้างมันขึ้นมา เพื่อให้ทั้งตัวเราเองและโลกได้เห็น